วันนี้ 11 พฤษภาคม 2568 วันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองควนลัง และนายกเทศมนตรีเมืองควนลังทั้ง 3 เขตเลือกตั้ง จำนวน 57 หน่วยเลือกตั้ง ได้ทำการเปิดการเลือกตั้งพร้อมกันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา โดยมีนายเทียนเมฆธลวัน ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองควนลัง คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองควนลัง และผู้ช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองควนลัง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้ง 57 หน่วยเลือกตั้ง และสังเกตการการมาใช้สิทธิ์ของประชาชนในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง บรรยากาศโดยทั่วไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยจะทำการปิดหีบลงคะแนนบัตรเลือกตั้งในเวลา 17 นาฬิกาสำหรับท่านที่สนใจมาร่วมลุ้นผลคะแนนแบบเรียลไทม์ได้ที่สนามกีฬาเนินขุมทอง หรือทางเว็บไซต์เทศบาลเมืองควนลัง www.khuanlang.go.th และลิงก์ตามที่ปรากฏ